สามความลับของ ISUZU มือสองทำไมเป็นรถที่น่าใช้ ข้อหนึ่งรถ ISUZU เป็นรถที่มีราคามือสองตกน้อยมากผมบอกเลยนะฮะทุกรุ่นเลยคนที่ใช้เนี่ย ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับผมถ้าใช้มือสองเนี่ยของ ISUZU ข้อสอง คุณรู้ไหมครับว่า ISUZU เนี่ย เป็นแบรนด์รถที่มียอดขายกระบะเนี่ยสูงสุดตลอดหลายปีมาเนี่ยเป็นแบรนด์เดียวในเมืองไทย นะครับ ที่มีคงความอมตะ และข้อสาม คุณรู้ไหมครับว่า ISUZU เนี่ย เป็นกระบะบรรทุกที่มีความได้รับยอดนิยมเนี่ยสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ ช่วงล่าง นะครับที่เอาไว้รองรับน้ำหนักในเรื่องของการบรรทุกโลจิสติกต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ ISUZU เป็นหลัก สามเหตุผลที่ ISUZU ยังคงความเป็นอมตะ ของรถกระบะในเมืองไทยนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับอ้น พี วาย เค ครับผม